เจ็ด สิงหาคมของทุกปีเป็นอีกวันสำคัญของพี่น้องชาวบ้านนาบัว ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม รวมถึงบรรดาอดีตสหาย หรือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ตลอดจนลูกหลานเยาวชนรุ่นหลัง ที่จะได้มีโอกาสร่วมกันรำลึกถึงความเป็นมาของหมู่บ้านประวัติศาสตร์ เนื่องจากหมู่บ้านนาบัว เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้สงครามประชาชนต่อต้านเผด็จการ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนในฐานะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือที่ถูกเรียกว่ากลุ่มสหายดาวแดง ที่มาจากสาเหตุของการแตกแยกความคิดทางการเมือง และแฝงด้วยการแย่งชิงอำนาจ เพื่อการปกครองทางการเมือง ทำให้ประชาชนตัดสินใจเข้าป่าถืออาวุธ ต่อสู้กับอำนาจรัฐ จนเกิดการสูญเสียเลือดเนื้อชีวิตทั้งสองฝ่าย โดยมีการต่อสู้ยืดเยื้อเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีทำให้หมู่บ้านนาบัว กลายเป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของอดีตสหาย มาจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เคยลืม เช่นเดียวกับปีนี้นับเป็นปีที่ สิบสอง ที่มีการจัดงานรำลึกขึ้น โดยมีนายอติชาติ อุณหเลขากะ ในอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายชมแสนมิตร อายุ แปดสิบสี่ ปี อดีตสหายตั้ง แกนนำชาวบ้านนาบัว พร้อมด้วยนายวิเศษสุขรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหินแห่ ตลอดจนตัวแทนอดีตสหายในพื้นที่ภาคอีสาน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม งานรำลึกประวัติศาสตร์ครบ สี่สิบแปด ปี หมู่บ้านนาบัวเสียงปืนแตก เพื่อเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์ การต่อสู้ของประชาชน ให้สังคม รวมถึงเยาวชนลูกหลาน ได้รับรู้และศึกษาประวัติศาสตร์ ให้มีจิตสำนึก เกิดความสามัคคีในประเทศชาติ สำหรับกิจกรรมในงานเริ่มจากมีการประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนผู้ร่วงลับ รวมถึงการจัดกิจกรรมเสวนาประวัติศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนเพื่อเอกราชประชาธิปไตยการแสดงดนตรีบทเพลงเพื่อชีวิตตำนานการต่อสู้ของอดีตสหายการจัดนิทรรศการประวัติศาสตร์บ้านนาบัวและเปิดให้ชมศูนย์เรียนรู้ที่ยังเก็บรวบรวมประวัติศาสตร์รวมถึงอุปกรณ์การดำรงชีพของกลุ่มสหายในอดีต โดยในอนาคตบรรดาอดีตสหายได้เตรียมการพัฒนายกฐานะศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านนาบัวจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถานหมู่บ้านนาบัวเสียงปืนแตกขึ้นไว้เป็นที่รวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดนครพนมต่อไป
วันที่เจ็ดสิงหาของทุกปีนะครับ ชาวบ้านนาบัวทั้งสามหมู่ในในเขตตำบลโคกหินแห่นะครับ จะจัดงานวันรำลึก เจ็ดสิงหา วันเสียงปืนแตก นะครับนั่นแรกที่บ้านนาบัวประวัติก็คือ ชาวบ้านนาบัวใน ช่วง ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับเกิดเสียงปืนแตกขึ้นที่นี่ นะครับชาวบ้าน ถูก กดขี่ข่มเหงหรือว่ารังแก นะครับจากภาครัฐก็เลย ได้ พากันออกป่า นะครับหลังจากนั้นก็ได้ ชักชวนพี่น้องนะครับ หลายๆหมู่บ้านกระจายออกไป ออกป่าเพื่อที่จะต่อสู้กับรัฐบาล นะครับในในช่วงนั้นแต่ว่า หลังจากนั้นมานะครับชาวบ้านก็กลับใจเข้ามาร่วมพัฒนาร่วมกันนะครับหลายคนนะครับที่ออกป่าแต่ ได้มาเป็นผู้นำ นะครับในชุมชนแล้วก็ได้เป็น ผู้นำท้องถิ่น ของตำบลด้วยนะครับตอนนี้ก็มากลับมาร่วมพัฒนา ชุมชนพัฒนาตำบลโคกหินแห่นะครับ วันที่เจ็ดสิงหาเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวนาบัว ได้จัดร่วมกันจัดงานรำลึก นะครับโดยเชิญ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่กลับใจเข้ามาแล้ว มาจัดพิธีรำลึกร่วมกันนะครับซึ่งปีนี้ คาดว่างานจะยิ่งใหญ่เพราะว่าได้เชิญไปทุกกลุ่มทุกหน่วยงาน จาก หลายๆจังหวัดแล้วก็รวมทั้งนักศึกษาที่จะมาศึกษา เกี่ยวกับหมู่บ้านประวัติศาสตร์เสียงปืนแตกด้วยครับ
นอกจากนี้ไม่เพียงหมู่บ้านนาบัวเท่านั้นที่เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ในยุคของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยังมีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดต่อกันที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงฐานที่มั่นสำคัญของการเคลื่อนไหวกองทัพประชาชนในการรวมพลังต่อสู้เผด็จการจากอำนาจรัฐทำให้มีการเสียสละเลือดเนื้อชีวิตก่อนจะมาถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาตกลงหาข้อยุติเพื่อความสงบของบ้านเมืองภายใต้คำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม ภายในยุครัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ โดยทางรัฐบาลได้ยื่นข้อเสนอให้กลุ่มสหาย วางอาวุธออกจากป่าเพื่อหันหน้ามาร่วมพัฒนาบ้านเมืองภายใต้ข้อเสนอในการจัดสรรงบประมาณรวมถึงจัดสรรที่ดินทำกินให้เป็นรายบุคคลเป็นที่มาของการเรียกร้องเงินชดเชยมาถึงปัจจุบัน
สู่มาแต่ก่อนนะก็ความจริงผมก็ต้องการความเป็นเอกราชประชาธิปไตยความอยู่ดีกินดีของประชาชนนี่นะแต่ยังบ่ท่านบรรลุ ยังบ่ท่านบรรลุ ถือนโยบายหกสิบหกทับสองสามนี่ ให้เข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทย แต่ความจริงแล้วผมยังบ่ท่านได้บรรลุตามความมุ่งหมายของผม พอเข้ามาผมก็ยังนอนบ่หลับและบอกให้ผมเข้ามาแต่ทางจัดตั้งบอกให้ผมเข้ามาผมว่าผมนอนบ่หลับเลยว่าซั่นผมคิดว่ามันบ่ท่านได้ชัยชนะนี่เมื่อแบบนี้กับเมื่อแบบโง่ๆนี่แหละผมว่า
ยังยังพูด
พี่น้องเฮานี่ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด ให้เอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนให้ได้จนก็จะคู่คู่สู้รบกันมาปีกายนี่ผมก็ว่าจังซั่นผมเสียงปืนแตกนี่ผมอยากได้เอกราชประชาธิปไตยเอามาให้ประชาชนให้ได้ถ้าได้อันนี้แหละมันบ้านเมืองสิเจริญรุ่งเรือง ผมอยากได้อันนี้แต่ต่อไปอย่าเป็นศัตรูกันให้เอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนให้ได้ ผมว่าฉะนั้นถ้าพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่นะผมก็มาคิดพี่น้องหมู่สหายน้ำกันนี่แหละเฮ็ดจังไดว่าสันสหายเฮาตายไปแล้วได้ เขาว่าแบบผู้ผู้ปะผู้ อันนั้นผู้ผู้อยู่น้ำหลังเฮ็ดจังไดว่าซั่นสู้ต่อไปว่าซั่น บัดนี้เฮาบ่สู้มันสิเป็นจังไดว่าซั่น
อืม
มันต้องเฮ็ดเขาตายไปแล้วเขาตายเพื่อไผว่าซั่น เขาตายเพื่อไผเขาตายเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประชาชนได้เงินเดือนเขาก็บ่มี ตายสดๆแรงๆนี่แหละว่าเขาหั่น เพื่อประชาชนนี่แหละว่าแต่เฮาบ่เฮ็ดสถานที่ระลึกไว้นี่มันสิตายเสียซื่อๆหั่นนะว่าซั่น
เราบ่บ่มีไผฮู้
เออ เออบ่จักลูกหลานฮอกรุ่นลูกรุ่นหลานเขาสิบ่บ่เข้าใจ อ่า ก็เลยเว้ากับหมู่นี่แหละ ก็เลยตั้ง ให้ เป็นกลุ่ม กลุ่มผู้กลุ่ม อย่างกลุ่มพัฒนา เจ็ดสิงหาขึ้น
ภายหลังเหตุการณ์ความรุนแรงสงบลง ทางรัฐบาลได้มีการก่อตั้งอนุสรณ์สถานแห่งความสงบบริเวณฐานทัพภูพานน้อย ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลังเหตุการณ์สงบไว้เป็นที่เตือนใจของชาวไทย ให้มีความรู้รักสามัคคีมาถึงปัจจุบัน ภายใต้พระบรมราโชบายขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ต้องการให้คนไทยรู้จักการให้อภัยปรองดอง อลุ่มอล่วยซึ่งกันและกัน พร้อมได้พระราชทานแนวทางในการปฏิบัติการทางจิตวิทยา ช่วยเหลือประชาชนเป็นครั้งแรก ทำให้เจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจทหาร น้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้พื้นที่ภาคอีสานเกิดความสงบร่มเย็น ภายใต้พระบารมีแห่งพระองค์มาถึงปัจจุบัน ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันจัดสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความสงบรู้รักสามัคคีขึ้นเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมเกล้าถวายความจงรักภักดีในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นสิ่งเตือนใจให้คนไทยรู้รักสามัคคี ซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดอนุสรณ์สถานแห่งความสงบ ภูพานน้อย ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พร้อมได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ และแหล่งท่องเที่ยวถึงปัจจุบัน
ความรู้สึกวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับ ผมในนามนิสิตนะครับจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับ คือความรู้สึกวันนี้ก็ อย่างน้อยเราได้มาร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยสังคมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหมู่บ้านนาบัวหมู่บ้านประวัติศาสตร์มันเสียงปืนแตกเนี่ยเราได้มาศึกษาว่าเออทำไมชาวบ้านถึงจับอาวุธลุกขึ้นมาต่อสู้ตอนนั้นเนี่ยเสียงปืนแตกเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงนะครับ เพราะว่าผมอยากศึกษาประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับสิ่งที่มันเขียนในหนังสือทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยทำไมเขาลุกขึ้นมาต่อสู้ทำไมเขา ถึงลุกขึ้นมาต่อสู้เขาอยากได้อะไรเขามีความต้องการอะไรนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าสังคมทุกวันนี้มันมันมีความเหลื่อมล้ำนะครับ ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาต่อสู้นี่ เพื่อต้องการอะไรนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากเห็นในวันข้างหน้านะครับสังคมนี่คืออยากอยากให้เห็นความเท่าเทียมกันในสังคมนะครับ คือ พี่น้องชาวอีสานนะครับโดน วาทกรรมที่ว่าโง่จนเจ็บ นะครับโดนกล่าวหาว่าไม่มีการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในวันข้างหน้านะครับผมอยากเห็นสังคมที่มันเป็นธรรมนะครับผมอยากเห็น ความอยู่ดีมีสุขชาวบ้านนะครับผมอยากเห็น ความเท่าเทียมกันในสังคมครับ สิ่งที่อยากจะฝากบอกก็คือว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับมันมีการต่อสู้มา หลายครั้งแล้ว นะครับ สังคมทุกวันนี้ที่มันวุ่นวายอยู่ ก็เพราะ ชนชั้นผู้ปกครอง นะครับ ยังมีการกดขี่ขูดรีดอยู่ในสังคม นะครับ เยาวชนคนหนุ่มสาวเยาวชนคนรุ่นใหม่หลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาที่ผ่านมา นิสิตนักศึกษาหายไปไหน นะครับ นิสิตนักศึกษานะครับทุกวันนี้มัวแต่ท่องตำรามัวแต่อ่านหนังสือ หลงระเริงเสพสุขนะครับอยู่กับความสุขสถานบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ จนลืมว่าเราเป็นบัณฑิตนี่ เรามีหน้าที่ที่จะต้องออกไปรับใช้สังคมหรือพัฒนาสังคมที่ดีงามนะครับเราลืมจุดจุดนี้นะครับ ทุกวันนี้ผมเลยอยากฝากว่าอยากให้ชวนเพื่อนๆนิสิตนักศึกษานี่ออกมาเรียนรู้ดูสังคมนะครับออกมาเรียนรู้ดูปัญหาสังคมว่า ทุกวันนี้ ยังมีคนจนคนลากหญ้าโดนเอารัดเปรียบ โดนกดขี่ขูดรีด และยังต้องการความช่วยเหลือจากปัญญาชนอยู่อีกมากมายครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นเกิดขึ้นนะครับฝากไปถึงผู้มีอำนาจนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ผมอยากให้เขาคนนั้นนะครับเลียวแล คนรากหญ้านะครับเลียวแลชาวบ้านธรรมดานะครับ ช่วยเถอะครับ กระจายอำนาจนะครับกระจายรายได้ นะครับลงมาสู่ชนชั้นรากหญ้าลงมาสู่ชาวบ้าน นะครับ กระจายสิ่งดีๆนะครับทำสิ่งดีๆให้แก่ชาวบ้านให้เขาได้รับสิทธิประโยชน์ในเขาที่มีควรได้ ให้เขามีสิทธิเสรีภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับอยาก นักการเมืองนะครับ อย่าโกงกินนะครับอย่าทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับภาษีของประชาชนนะครับขอให้ตกขอให้มีการพัฒนาสู่ชนบทนะครับเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์เหล่านั้นเนี่ยขอให้ตกลงมาสู่คนจนคนรากหญ้า และพี่น้องประชาชนทุกคนครับ